ผมภิญโญแก้วสุวรรณนะครับวันนี้ก็ได้นำคณะเพลงบอกนะครับภิญโญสเฉลิมศิลป์นะครับแล้วก็เพลงบอกประสานสุขจันทร์นะครับได้มาร่วมกิจกรรมวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับกรมส่งเสริมวัฒนธรรมนะครับที่ได้ให้โอกาสพวกเราศิลปินพื้นบ้านได้นำศิลปะการแสดงเนี่ยมาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้การแสดงเพลงบอกเนี่ยก็ถือว่า เป็นการแสดงที่ ควรที่จะรักษาแล้วก็สืบทอดเอาไว้เพราะว่าในเนื้อหาของเพลงบอกเนี่ยโดยเฉพาะเพลงบอกเนี่ยเป็นศิลปะที่จะเลือนหายไปคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์หรือว่าเป็นสิ่งที่ถ่ายทอดหรือว่าส่งข่าวสารในเรื่องกิจกรรมในปัจจุบันเนี่ยได้นะครับ ขอเป็นกำลังใจกับพี่น้องทุกคน ทุกคนพี่น้องหน้าน้องหน้า โควิดนี่มันฉีดข้าวมา โควิดนี่ก็ฉีดข้าวมาแม่ปาต้องระวังต้องระวัง แหล่เติดเราช่วยรักษา เราแหล่เติดเราช่วยรักษาเราช่วยมาก็มองหน้ามองหลัง โควิดเราต้องระวัง โควิดเราต้องระวังฉีดวัคซีนให้หมดเปยหมดเปย แหล่เติดถ้าโรคร้ายให้หมด แหล่นี้ถ้าโรคร้ายให้หมดอนาคตจะสดใสสดใสครับก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับกับพี่น้องประชาชนทุกคนครับ